ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้จะมาเปิดปฏิทินวันโอนเงินกลุ่มเปราะบางว่าเดือนสิงหาคมจะได้กี่บาทนะครับ มีข่าวลือเยอะแยะเลยว่าจะมีการปรับเพิ่มเงินคนพิการเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุ สตังไปตามมาแล้วจากทางพม.ยังไม่มีขึ้นนะครับ พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ รัฐบาลใหม่ยังไม่มา ยังไม่มีโครงการอะไรเพิ่มเติม แต่เงินเนี่ยไม่สะดุดนะครับ ยัง จ่ายได้เรื่อยๆ เพราะเขาวางแผนจ่ายเงินให้คุณล่วงหน้าแล้วนะครับ ซึ่งเดือนสิงหาคมนี้เงินจะเข้าในวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ เด็กแรกเกิด หกร้อย เหมือนเดิม ผู้พิการ แปดร้อย เหมือนเดิม ผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดอายุเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีเพิ่มแต่จ่ายเหมือนเดิม เคลียร์ชัดนะฮะ คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจะให้สตังไปตามข่าวอะไรไม่ต้องเกรงใจ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวทีมงานสตางค์มีเดียจะจัดให้ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ